วัสดีครับ สวัสดีครับสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นความมายามังเข้าคนเรา จังเห็นหน้าเจ้าเธอเดียว เป็นคำพังเพยเศร้าอีสานครับผม ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านนอกอิสระ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้บ้านนอกอิสระ channel ก็มาเปลี่ยน หน้าจอโทรศัพท์มือถือครับผม นี่ครับผมที่ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ เป็นรุ่นใดนะครับเนาะ ครับ โทรศัพท์มือถือครับผม หน้าจอแตกครับผม หน้าจอแตก มาดูหน้าจอ หน้าจอ ประมาณ ราคาประมาณสามร้อย สี่ร้อยครับผม ครับผม หน้าจอโทรศัพท์มือถือครับ เดี๋ยว มาเปลี่ยน หน้าจอกันครับ สาย เล็บรูดเลยครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวผมแกะดูนะครับ แกะมือครับอ๋อ ยังดังแคก ยังดังแคก ครับหน้าจอ เดี๋ยวทิ้งไว้ ครับผม เดี๋ยวมาทำการแกะ น็อตดูกันครับผม เดี๋ยวมา แกะดูกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ มาเปลี่ยน หน้าจอโทรศัพท์แบบง่ายๆนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอันสำเร็จเนาะครับ ขอบคุณครับ